พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณจอห์น สไลเซอร์ อลาบามา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องความสงบสุขในพายุ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 8 ข้อ 26 พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าเหตุไฉนจึงขลาดนัก ช่างมีศรัทธาน้อยเสียจริงๆ แล้วพระองค์ทรงลุกขึ้นห้ามลมและทะเล คลื่นลมก็สงบเงียบทั่วไป คุณจอห์น สไลเซอร์เป็นพยานว่า
เมื่อผมเรียนมัธยมปลาย ผมเดินทางไปกลับระหว่างประเทศเยอรมันกับสหรัฐอเมริกาหลายครั้งทางเรือ แม้ว่ามหาสมุทรอันกว้างใหญ่จะดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด แต่ผมมีความมั่นใจว่ากัปตันจะนำเราไปยังจุดหมายปลายทางที่ถูกต้องอย่างปลอดภัย แม้ในคืนที่มีพายุ เรือก็ยังอยู่ในเส้นทางและโคลงเคลงไปกับคลื่นอย่างปลอดภัย บางครั้งในชีวิตของผม ดูเหมือนว่าผมกำลังถูกคลื่นแห่งความไม่แน่นอน และความยากลำบากเหวี่ยงไปรอบๆ ความกลัวทำให้ผมสงสัยในแผนการของพระเจ้า แต่ถ้าผมสามารถวางใจในกัปตันเรือได้ ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด ผมจะเชื่อใจในพระผู้สร้างจักรวาลได้มากกว่านั้น แทนที่จะกลัว ผมอยากให้การอธิษฐานเป็นสิ่งแรกต่อการเผชิญการทดลอง ความกลัวอาจเบี่ยงเบนความสนใจของผมจากพระสัญญาของพระเจ้าที่ทรงอยู่ด้วยเสมอในพายุทุกลูก พายุก่อตัวขึ้นในขณะที่เหล่าสาวกข้ามทะเลสาบกาลิลี พวกเขากลัวและขอให้พระเยซูทรงช่วยพวกเขา พระองค์จึงทรงทำให้พายุสงบลง พระเยซูตรัสถามพวกเขาว่า เหตุไฉนจึงขลาดนัก ช่างมีศรัทธาน้อยเสียจริงๆ แม้ต้องเผชิญกับพายุที่รุนแรง เราสามารถวางใจในพระเยซู พระองค์จะพาเราไปยังจุดหมายปลายทางที่พระองค์ทรงวางไว้ให้เรา เมื่อเรายอมจำนนต่อพระเยซู ความเชื่อของเราสามารถเอาชนะความกลัวได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อข้าพเจ้าเผชิญกับการทดลอง ข้าพเจ้าเลือกที่จะวางใจในพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่เดินทางทางทะเล ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะจดจำว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วย แม้ในช่วงมรสุมของชีวิต ขอประทานความเชื่อวางใจว่า พระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายให้ผ่านพ้นไปได้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ